สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังกันแบบง่ายๆสำหรับแอปพลิเคชันเป๋าตังที่จะมาสอนในวันนี้ เราจะมาสอนคนในกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ ซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับก็จะยังไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือบางคนมีแล้วโหลดลงมาแล้ว แต่ยังไม่สามารถยืนยันตัวเองได้นะครับ เราก็จะมาสอนวิธีกันตามไปดูกันเลย ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้ดำเนินการโหลดแอปพลิเคชัน ไม่ว่าโทรศัพท์ของท่านจะอยู่ในระบบ iOS หรือ Android นะครับ ท่านก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนี้ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปท่านจะต้องพิมพ์ช่องค้นหาคำว่าเป๋าตัง หลังจากนั้นให้ท่านกดติดตั้งหรือกดเจ็ตเพื่อดำเนินการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังลงโทรศัพท์ของท่าน ให้ระบุเบอร์โทรศัพท์ของท่านลงไปในแอปพลิเคชันนี้ หลังจากท่านระบุเบอร์โทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางระบบจะยืนยันรหัส โอ ที พี ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส เพื่อให้ท่านกรอกในช่องว่าง อ่านข้อความเงื่อนไข และกดตกลง เมื่อผ่านกระบวนการเหล่านั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางระบบจะให้ท่านตั้งรหัสพิน หก หลัก ดังนั้นแล้วรหัสพินที่ท่านตั้งไว้ จะต้องเป็นรหัสพินที่จำได้ หรือเป็นรหัสพินที่ง่ายต่อการเปิด เพราะรหัสพินนี้จะใช้ในกรณีเปิดแอปเป๋าตังและการยืนยันการใช้สิทธิ์ เมื่อท่านกดรหัสพินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางระบบจะให้ท่านกดรหัสพิน หก หลักเป็นรอบที่สอง เพื่อเป็นการยืนยันรหัสพิน หก หลักของท่าน เมื่อดำเนินการยืนยันรหัสพินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าสู่หน้าแอปเป๋าตัง ท่านจะเห็นว่าในแอปเป๋าตังจะมีทั้งหมด หก ช่อง นั่นก็คือ G-Wallet ให้ท่านดูปุ่ม G-Wallet ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ท่านสามารถใช้งานในโครงการต่างๆที่รัฐกำหนดมาให้ เมื่อเปิดผ่าน G-Wallet แล้ว ท่านจะต้องดำเนินการยืนยันตน ให้กดปุ่มเข้าใช้งาน G-Wallet อ่านข้อความเงื่อนไขของการให้ข้อมูล และยินยอมให้ข้อมูลส่วนบุคคล การใช้งาน G-Wallet นั้น ท่านจะต้องยืนยันตน สอง วิธี วิธีแรกคือยืนยันตนด้วยบัญชีธนาคารกรุงไทยเน็ก ส่วนวิธีที่สองก็คือเป็นการยืนยันตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน หากท่านต้องการยืนยันตัวตนด้วยบัญชีของธนาคารกรุงไทย ท่านจะต้องไปดาวน์โหลดในส่วนของแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กขึ้นมา ขั้นตอนนี้เราสามารถติดต่อผ่านธนาคารได้ ส่วนการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ท่านจะต้องดำเนินการถ่ายบัตรประชาชนของท่าน เพื่อเป็นการแสดงการยืนยันตนในการใช้งาน G-Wallet และหลังจากนั้นก็จะยืนยันรหัส โอ ที พี เมื่อยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางระบบจะให้ท่านยืนยันตนด้วยการสแกนใบหน้า ดังรูปเทคนิคการยืนยันตนด้วยการสแกนใบหน้า หนึ่ง จะต้องมีแสงสว่างเพียงพอ สอง จะต้องวางกรอบหน้าของท่านให้อยู่ในกรอบของโทรศัพท์ ดังนั้นท่านสามารถขยับโทรศัพท์เข้าและออกเพื่อให้เข้ากรอบของใบหน้าของท่านได้ ห้ามใส่หมวกและสวมแว่น เมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จท่านก็จะอยู่ในหน้าโฮมของ G-Wallet ท่านก็สามารถใช้งานของ G-Wallet ได้ จะสังเกตว่าจะมีแพลตฟอร์มของเราชนะคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน ให้ท่านสามารถใช้งานตามแพลตฟอร์มดังกล่าวนี้จากนั้นให้ดำเนินการยอมรับเงื่อนไขในโครงการเราชนะ ท่านจะต้องกดปุ่มตกลง หลังจากนั้นจะต้องระบุจังหวัดที่ท่านพักอาศัย และกดยืนยัน ง่ายๆ ท่านก็จะสามารถใช้งานในโครงการเราชนะได้แล้ว ในกลุ่มโครงการคนละครึ่งจะไม่ต้องดำเนินการใดๆ ดังนั้นแล้ว โครงการเราชนะของกลุ่มโครงการคนละครึ่งและผู้ที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ก็จะสามารถใช้สิทธิ์โครงการเราชนะได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป งั้นเรามาดูวิธีการใช้งานกัน ขั้นตอนแรกให้ท่านกดแพลตฟอร์มเราชนะดังภาพ กดไปที่ปุ่มสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับสิทธิ์ และท่านสามารถนำโทรศัพท์ของท่านสแกนกับร้านที่เข้าร่วมโครงการ เมื่อท่านสแกน คิว อาร์ Code เป็นที่เรียบร้อย ทางระบบจะให้ท่านยืนยันการใช้สิทธิ์ ดังนั้นท่านจะต้องกดรหัสพิน หก หลักที่ตั้งไว้เมื่อคราวแรก เพื่อเป็นการยืนยันใช้สิทธิ์และจ่ายเงินให้กับร้านค้าถุงเงิน ในโทรศัพท์ของท่านก็จะปรากฏการทำรายการสำเร็จและให้กลับไปสู่หน้าหลัก เห็นไหมครับ วิธีง่ายๆของการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังและการเข้าสู่ยุคสังคมไร้เงินสด ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปให้ประโยชน์กับท่าน ก็สามารถติดตาม YouTube เด็กจันรีวิว และ Facebook Fanpage เด็กจันรีวิวได้ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กด Subscribe กันนะครับ